สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้มาตามสัญญาแล้วค่ะ พี่เจ้าจะพาทุกคนมาเดินดูต้นไม้ในงานบ้านและสวนกับคุณหนูหมูหยองนะคะ เราไปดูงานข้างในกันเลยดีกว่าว่างานน่ารักขนาดไหน ไปชมกันเลยค่ะ มาเอาใจสายกุหลาบกันเลยนะคะ สวยมาก สีสันสดใสมากๆเลยทุกคน มาถึงแคคตัสกันบ้างค่ะ ต้นสวยมากๆ อวบมาก อิ่มมาก อันนี้เป็นไม้ใบเล็กๆน่ารักนะคะ ตกแต่งในที่ทำงานได้เลย นี่จะเป็นกวักมรกตนะ มีมรกตดำแล้วก็มรกตปกติด้วยค่ะ เป็นต้นแคระที่น่ารักปลูกในบ้านในที่ทำงานได้ อันนี้คือต้นลูกไก่นะ พี่เจ้าก็ไม่เคยปลูกเหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบไม้ฟอกอากาศ ไม้มงคล มีไลท็อปด้วยนะคะ อันนี้พี่เจ้าก็เคยเลี้ยงนะ แต่ว่าเลี้ยงไม่เก่ง น้องเขาก็ตุยไปเรียบร้อย แต่ถือว่าน่ารักมาก เหมือนของเล่นเลยอะ สีสันน่ารักสุดๆ มีหลายไซส์ให้เราเลือกเลย แล้วนี่ก็จะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ สวยมาก คือกุหลาบหินนั่นเอง นี่ก็เป็นอะไรที่เจ้าเลี้ยงก็ไม่รอดเหมือนกันนะทุกคน นี่ก็จะเป็นไม้กระถางที่แบบน่ารักน่ารักเลยค่ะ วางตกแต่งในบ้านหรือว่าในที่ทำงานก็ จะลงใจมากเพลินมาก และนี่ก็คือเด่นสะดุดตามาก ต้นโอลีฟนะคะ ใหญ่มากแล้วมีหลายต้นด้วยนะ คือแบบหลายต้นอะมาเดินดูกันได้เลย เดินมาเจอกระถางต้นไม้ค่ะ น่ารักมาก ทุกคนมันน่ารักมากจริงๆ แล้วราคาก็ไม่แพงด้วยนะ สมเหตุสมผล มาเดินดูกันได้เลยนะคะ มาเจอกุหลาบอีกแล้วค่ะ ที่นี่ก็คือกุหลาบเยอะมากเลยนะ แล้วแบบหลากสีสันมากๆ สวยมาก โซนแคคตัสกับไม้อวบน้ำใดๆค่ะ คือดีอ่ะ สวยมาก สวยมากจริง
แต่มันต้องรูแค่นี้ลูก
จัดคู่กับกระถางแบบน่ารักน่ารักเก๋ๆก็คือดีงาม
เดี๋ยวป้ามาเอาสองอันเอง
พวกพืชผักสวนครัวก็มีนะคะทุกคน ก็เป็นโซนต้นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลใดๆที่พี่เจ้าก็ หลายๆต้นเนี่ยเคยปลูกแล้วด้วยนะ แล้วก็มีหลายๆต้นก็ปลูกในน้ำได้ด้วยนะคะ อันนี้เวลาเราปลูกในน้ำเราก็ต้องไปศึกษากันอีกทีนึงเนาะว่าจะปลูกยังไงให้น้องเขารอด แต่ต้นพวกนี้แนะนำว่าปลูกในวัสดุปลูกอะจะทำให้เติบโตได้ดีกว่านะ น่ารักมากอะทุกคน คือซื้อไปแล้วพร้อมตั้งวางในห้องได้เลย
เดี๋ยวก็คือเอาน้ำเอาลง
เธอที่นี่เขามีดอกบัวด้วยอะ สวยมาก เดินไปเรื่อยๆกันเลยนะคะ มีกล้วยไม้ด้วย สวยมาก กล้วยไม้นี่พี่เจ้าก็ไม่เคยปลูกนะ เพราะว่าคือบ้านอยู่ต่างจังหวัดไง ก็เลยแบบไม่มีพื้นที่ ถ้าจะปลูกก็ต้องไปปลูกที่ต่างจังหวัด
ต้น300ค่ะ
พริกเจ็ดสี
เอาอัน
ต้นไม้ฟอกอากาศ
นี้นะ
น่าสนใจเยอะเลยค่ะ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อนะ
ร้านนี้ดูน่ารักมาก มีความอินดี้เบาๆ ไม้ฟอกอากาศสวยๆเลยค่ะ เจอแคคตัสเรื่อยๆเลย แคคตัสก็คือเยอะเลยทุกคน นึกถึงเพื่อนของพี่เจ้าเลยอ่ะ นึกถึงฐานมิตรเลยอ่ะ ชีเลี้ยงแคคตัสเก่งมาก ถ้าได้มาเดินด้วยกันน่าจะฟินมาก ใส่กระถางน่ารักน่ารักแบบนี้ก็โหดีงามมากค่ะ ต้นไม้แปลกๆเยอะเลยนะ มีหลายๆต้นที่พี่เจ้าก็ไม่รู้จักเยอะเลยอะ อันนี้สวยจุง นีออนญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นมะลิทั้งหลาย มีไผ่เงินด้วย ต้นไม้ฟอกอากาศใดๆ มีกล้วยไม้อีกแล้วค่ะ นีออนญี่ปุ่นก็มาอีกแล้ว เข็มญี่ปุ่น สวยงามมากทุกคน มีส้มมังกรทองด้วยนะคะ กล้วย มีกล้วยด้วยค่ะ เลมอนใดๆก็มา โรสแมรี่นะคะ ไว้ทำอาหารได้
ได้แต่ไม่สูงมาก
ต้นไม้ฟอกอากาศค่ะทุกคน สวยมาก นี่ต้นละ 20 บาท ไม้เลื้อยนะ ใครมีพื้นที่บ้านนี่คือแบบซื้อไปปลูกฟินๆยกธรรมชาติมาไว้ในบ้านได้เลย ลิ้นมังกร ต้นไม้ฟอกอากาศทั้งหลาย มีร้านกระถางน่ารักน่ารักเลยนะคะ โซนจัดสวยเอยใดสวยมากอะ มุมนี้ดีมาก มีไอน้ำด้วย เจอเวิร์กช็อปเล็กๆด้วยค่ะ น่ารักมากเลยอะ แต่ตอนนี้เวิร์กช็อปก็คือ เสร็จแล้วจบไปแล้วนะคะ
เอาผลงานของพี่ๆ เอาผลงาน
นี่ก็เป็นวัสดุปลูก แต่ละชนิดนะทุกคนมาดูที่นี่ได้เลย มิเจ้าจะพาเดินดูเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นไม้สวยๆเยอะมาก มีต้นทานตะวันด้วยซึ่งเป็นต้นที่ฉันชอบมากอะเธอ อันนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศ สวยงาม มีมะยงชิดด้วยค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้ฟอกอากาศนะคะ แก๊งนี้ปลูกง่ายทุกต้น confirm เพราะเคยผ่านมือคุณเจ้ามาหมดแล้ว วันนี้พี่เจ้ากับจุนหนูหมูหยองก็พาทุกคนมาเดินดูบรรยากาศต้นไม้ในงานบ้านและสวนแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ คนค่อนข้างที่จะเยอะเลย เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันท้ายๆแล้วเนาะของลดราคาก็เยอะมากๆเลยนะ ช่วงนี้ถ้าใครจะมาก็ต้องรีบมาเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่อง Junjaowkha review กันมากๆเลยนะคะ และสำหรับใครที่เพิ่งจะเคยมารับชมกัน ถ้าชอบสไตล์ในการทำคลิปของพี่เจ้าก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปที่พี่เจ้าอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ และสำหรับวันนี้พี่เจ้ากับจุนหนูหมูหยองก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องพาจุนหนูเขาไปเดินงานของเขาต่อค่ะ วันนี้ก็มีงานสำหรับน้องหมาน้องแมวอีกเช่นกันนะสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ